แกว่าฉันทำธุรกิจเช่าของมงคลดีไหม <laughs> แต่ว่าฉันก็นับถือองค์พ่อพิฆเนศนะจริงๆ จริงแต่พอดีว่าอ๋อเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง อันนี้ฉันกำลังส่งเสริมคนที่ทำดีโทษฐานที่แกเรียน ในเครือรัฐบาล <laughs> ฉันจะบอกว่านี่มาแนวว่าฉลาดบอลที่โปรโมทในโซเชียลแคมที่รวยๆเห็นปะเขาคนมีตังค์เสมอ <laughs> อีกไม่ใช่หรอกจะบอกแม่ฉันได้ใช่ไหมฉันขอนี่ฉันขอพรเจ้าแม่กวนอิมว่าขอให้ฉันรูปร่างหน้าตาขาวได้เศษเสี้ยวของแม่ก็ยังดีฉันก็เป็นอย่างนี้นะเว้ยฉันก็มั่นใจในตัวเองทำอะไรก็ทำได้มาตลอดแล้วก็เชื่อมั่นว่า ถ้าคนอื่นไม่ทำเราต้องทำเราจะทำเสมอใช่ป่ะเราจะถ้าคนอื่นไม่ทำเราต้องทำเราจะทำ ใช่ไหมล่ะไปรษณีย์มาบอก <laughs> เสร็จปั๊บเราก็เลยคิดว่าเออทำไมรู้ว่าพอดีว่าวันนั้นจ้างแม่จ้างคุณเพชราเพื่อนฉันมาล้างชามตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยแถวเนี้ยคือล้างชามตรงพื้นกล่องในห้องนะเสร็จปั๊บฉันออกไปดราม่าใช่ปะเหมือนเปิดหน้าต่างรอบมันนะมองขึ้นมาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทีบเราเห็นเหมือนเป็นงวงช้างอยู่ข้างบนใช่ปะตอนนั้นจะถือองค์เล็กๆอืมแค่นั้นเองแต่เราไม่ได้เชื่ออะไรพวกนี้นะแต่เราเชื่อเรื่องเจ้าแม่กวนอิมไง ใช่เราเชื่อเรื่องพระโพธิสัตว์แล้วดวงเราชีวิตเราก็เจอพระโพธิสัตว์นะแบบว่า บ้านสถาพรนี่ก็เมียแกก็กินกินมังสวิรัตินะภรรยาเขาอะภรรยาคุณสถาพรที่เปิดสถาบัน อี บี เอ็ม พี นี่ก็ ไปเป็นที่ข่าวทำไมเราอยากรู้ไงว่าคนมีตังค์ทำอะไรทำอะไรเงี้ยเราก็จะดูดูดูว่าเขาทำธุรกิจอะไรก็จะมี ใช้ใช้เด็กโทรโปรโมทไอให้เรียกมาอบรมก็จะมีธุรกิจเป็นกฎหมายใหม่อบรมเพื่อเพิ่มชั่วโมงบัญชีอันนี้เราไม่เข้าใจไง เออแล้วก็ขายของที่ระลึกของในหลวงแกทำมาขายเงี้ยเหมือนว่ามีตาอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าเหมือนว่าได้อนุญาตให้ขายตาสัญลักษณ์อะแต่แต่ถามว่าในหลวงอนุญาตหรือเปล่าแบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันไงเดี๋ยวจะอันนี้คือเดือดร้อนไหมล่ะ <laughs> ถ้าเดือดร้อนก็ฟ้องได้ฟ้องมันเลยฟ้องมันเลย <laughs> จะดีเหรอวะลงดี